สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเก่งอีกแล้วค่ะ คณิตศาสตร์ชั้นป .หก นะคะ เป็นเรื่องของอัตราส่วนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์จำลองกันเลยนะคะ ในชีวิตจริงนะคะ เราจะพบการเปรียบเทียบปริมาณ สอง ปริมาณในสถานการณ์ต่างๆ สถานการณ์นี้นะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างน้ำตาลทรายกับน้ำนะคะ การที่เราจะเขียนความสัมพันธ์แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ สอง อย่างขึ้นไปหรือว่า สอง สิ่งขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะหน่วยต่างกันหรือว่าหน่วยเดียวกันนะคะ เราจะเรียกการเปรียบเทียบปริมาณนี้ว่าอัตราส่วนนะคะ เป็นเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นเองนะคะ แล้วอัตราส่วนนั้นมันมีการเขียนการเปรียบเทียบยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สถานการณ์ข้างต้นนะคะ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้นะ ต้นกล้านะคะ ใช้น้ำตาลทราย สอง ถ้วยผสมกับน้ำอีก หนึ่ง ถ้วยนะคะ แบบนี้เราสามารถเขียนในรูปของอัตราส่วนได้นะคะ โดยที่เราต้องระบุก่อนว่า ประเภทแรกคืออะไรนะคะ เช่น อัตราส่วนของปริมาณน้ำตาลทรายนะคะ ต่อ ปริมาณน้ำเป็น สองต่อหนึ่ง นะคะ อ่านว่า สองต่อหนึ่ง นะคะ จุดกลมๆ สอง จุดนี้เรียกว่าต่อนะคะ หรือเราสามารถ เขียนได้ว่าอัตราส่วนของปริมาณน้ำต่อปริมาณน้ำตาลทรายเป็น หนึ่งต่อสอง นะคะ แบบนี้ เวลาเราเปรียบเทียบปริมาณของ สอง ชนิดหรือว่า สอง สิ่งนะคะ อาจจะเขียนหน่วยกำกับไว้หรือไม่เขียนก็ได้ แต่มีข้อแม้นะคะ ถ้า มันเป็นประเภทเดียวกันหน่วยเหมือนกันนะคะ เราไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่ถ้าหน่วยต่างกันเราจำเป็นจะต้องเขียนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลย สถานการณ์ต่อมานะคะ แก้วตาหุงข้าวโดยใช้ข้าวสารสองถ้วยกับน้ำสามถ้วย พิจารณาหน่วยนะคะ จะเห็นว่าข้อนี้หน่วยเหมือนกันก็คือหน่วยหน่วยที่แปลว่าอ่าหน่วยคือถ้วยนะคะ ถ้วยในข้อนี้ ทั้งข้าวก็ใช้ถ้วย น้ำก็ใช้ถ้วย เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเขียนถ้วยก็ได้นะคะ เลยสามารถเขียนเป็นอัตราส่วนของปริมาณข้าวสารต่อปริมาณน้ำเป็น สองต่อสาม นะคะ หรือจะสลับเอาน้ำขึ้นมาก่อนก็ได้ ถ้าสลับเอาน้ำขึ้นมาก่อนมันก็จะกลายเป็น สามต่อสอง นั่นเองนะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ สถานการณ์นี้นะคะ เขาบอกว่าไข่ไก่หกฟองค่ะ หกฟองต่อราคา สามสิบ บาท เอ๊ะ ทำไมข้อนี้หน่วยต่างกันอ่ะถ้าหน่วยต่างกันเราก็ต้องมาดูก่อนว่าหน่วยต่างกันแล้วหน่วยเป็นอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกคือไข่ไก่มีหกฟองอ่ะหน่วยเป็นฟอง ราคา สามสิบ บาท หน่วยเป็นบาท เรามีหน่วยสองอันนะคะที่แตกต่างกันคือบาทกับฟอง แบบนี้ถ้าหน่วยต่างกันเราก็ต้องเขียนหน่วยกำกับลงไปด้วย เช่น อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่เป็นฟอง ต่อราคาเป็นบาท หรือว่าเขียนเป็นตัวเลขคือ หก ต่อ สามสิบ นะคะ หรือเอาฟองกับบาทไปไว้หลังสุด แบบนี้ค่ะ อัตราส่วนของจำนวนไข่ไก่ต่อราคาเป็น หก ฟองต่อ สามสิบ บาท ถ้าเปรียบเทียบปริมาณที่หน่วยต่างกันนะคะ เราจะต้องเขียนหน่วยกำกับไว้เสมอนะคะ ไปดูอีกค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง รถบัสแล่นในระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง ข้อนี้หน่วยก็แตกต่างกันนะคะ หน่วยแรกคือกิโลเมตร หน่วยต่อมาคือชั่วโมง เราก็สามารถเขียนเป็นอัตราส่วนได้ว่า อัตราส่วนของระยะทางเป็นกิโลเมตร ต่อเวลาเป็นชั่วโมง ก็คือ แปดสิบ ต่อ หนึ่ง นะคะ หรือระยะทาง อัตราส่วนของระยะทางต่อเวลาเป็น แปดสิบ กิโลเมตร ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ โดยที่อัตราส่วนของระยะทางต่อ หนึ่ง หน่วยนะคะ เราจะเรียกว่าอัตราเร็ว เหมือนที่ทุกคนเคยได้ยินเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยค่ะ อัตราเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบเวลานะ ก็จะอาจ อาจจะใช้คำว่าอัตราเร็วก็ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากทริคเล็กๆน้อยๆเรื่องของอัตราส่วนไว้ให้ทุกคนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวเรามาเรียนกันคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ